วันนี้เวลา 7:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงเจิมเทียนรุ่งเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันมาฆบูชาและทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2567 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยถวายเป็นพุทธบูชาตามพระอารามหลวงต่างๆเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันมาฆบูชาจำนวน7วัดได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา 8:01 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2567 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนทองเทียนเงินธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวยทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงกราบ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง พิธีสังเวยพระป้ายมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชตามที่มีพระราชดำริว่าการแต้มป้ายเป็นธรรมเนียมของชนชาติจีนซึ่งนับถือบรรพบุรุษเป็นที่พึ่งเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพิธีดังกล่าวมีการแต้มพระป้ายพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระป้ายไปประดิษฐานณพระราชวังบางปะอินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันพระป้ายสำหรับประกอบพิธีสังเวยพระป้ายประดิษฐานณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินเป็นพระป้ายพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับพระนามาภิไธยของสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี และพระป้ายพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจารึกเป็นภาษาจีนบนแผ่นไม้จันทร์ปิดทองและพระป้ายที่ประดิษฐานณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราชเหมือนพระสยามเทวาธิราชแต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชสร้างด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทองมีฉัตร5ชั้นตั้งอยู่สองข้างและจารึกพระปรมาภิไธยเป็นภาษาจีนด้านหลังซุ้มเรือนแก้ว พิธีสังเวยพระป้ายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานที่มีต่อบรรพบุรุษซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินในช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำทุกปี เวลา 10:29 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งเวหาจำรูญพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ภายในท้องพระโรงกลางพระที่นั่งเวหาจำรูญเป็นที่ประดิษฐานพระป้ายอยู่ในพระวิมานจีนทำด้วยไม้แกะสลักผูกลายมังกรชิงแก้วส่วนกระจังหน้าพระวิมานแกะสลักลายรูปกิเลนมีบานประตูไม้ฉลุลายสามารถเปิดปิดได้3คู่คู่ที่1ในพระวิมานด้านซ้ายประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรี ขออภัยค่ะสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายเมื่อปี 2433 คู่ที่2ตรงกลางประดิษฐานพระพุทธรูปในการประกอบพิธีสังเวยพระป้าย คู่ที่3ในพระวิมานด้านขวาประดิษฐานพระป้ายอักษรจีนจารึกตัวทองพระปรมาภิไธยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนามาภิไธยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างถวายเมื่อปี 2470 ทั้งนี้พระที่นั่งเวหาจำรูนมีพระนามตามภาษาจีนว่าเทียนเหมงเต้ยแปลว่าพระที่นั่งฟ้าสว่างเป็นพระที่นั่งสองชั้นศิลปะแบบจีนสร้างแล้วเสร็จในปี 2432 ด้วยเงินภาษีอากรที่ทำการค้ากับพ่อค้าชาวจีนเรียกว่ากรมท่าซ้ายซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับในฤดูหนาวและใช้ในการออกว่าราชการ